โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World War Hero นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเสียงแป๊บนึงนะ เสียง เพลง ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ ก็เกมนี้เป็นเกมแนว สงครามโลกนะฮะ FPS ก็ เดี๋ยวมันเป็นยังไง เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะ ชอบใช้ sniper นะเกมนี้ แล้วก็อันนี้เป็นปืนกลนะครับ บาร์ตีบวกไป2นะครับ แต้มที่ได้มาก็คือถ้าเราอยากจะบวกปืนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราเล่นไปได้สักระยะหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันจะแจกแต้มให้ฟรีครับ ผมเริ่มเล่นแล้วเขาแจกให้ฟรี อันนี้คืออัพไปตอนเริ่มต้น เพราะว่ามันนานมากครับ จนกว่าจะไปถึงจุดที่อยากได้อะนี้ อลิซากะนะครับ เป็นปืนไรเฟิลของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ปืนนี้ก็ ผมค่อนข้างชอบนะ ถ้าเล่นในเกมอื่นอย่าง Call of Duty อย่างเงี้ย Call of Duty World at War ครับ ถ้าใครรู้จักนะ <laughs> เก่าเหมือนกันนะ ก็เนี่ยครับ เป็นปืนที่ แรง นะครับ แต่อัตราการยิงต่ำ นะครับ กว่าปืนอื่นๆ แต่ว่าผมชอบนะ แล้วก็เลยเนี่ยครับ นี่จะเป็นปืน Winchester นะครับ ก็ปืนคาวบอยเรานั่นเองนะฮะ จะเจอได้ถ้าเล่น PUBG ก็จะมีนะ ด่าน มิรามาหรือเปล่า ที่เป็นทะเลทรายนะ ครับ ถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะครับ ก็จะมีหมวดปืนตามนี้นะครับ ไรเฟิลจู่โจม ไรเฟิลจู่โจมปืนนี้เนี่ยสามารถนำไปเป็นปืนรองของเราได้นั่นเองนะครับ ก็คือปืนนี้นี่เองนะครับ ปืนรองผมเอาไรเฟิลจู่โจมไปเป็นปืนรองนะ แล้วก็ปืนหลักก็ถือเป็น sniper แล้ว ก็เลื่อนดูครับ มันจะปืนจะปลดล็อกตามเลเวล อันนี้ก็จะพิเศษนิดนึงก็คือ M1 Garand นะครับ เป็นปืนที่แบบถ้าใครเรียนรอดอควรจะได้จับกันนะครับ เป็นปืนในตำนานเลยทีเดียว แต่ผมคิดว่า มันค่อนข้างแพงไปหน่อยนะเขาบอกละ 1,400 บาทนะครับ 1,400 นี่เอาไปซื้อเกมดีๆเล่นในคอมได้เยอะเลยนะ นี่เหมือนกัน Lee Enfield Number 4 นะครับ แต่ถ้าให้เลือกซื้อผมชอบของอเมริกามากกว่านะ มันคลาสสิกดี แต่มันแพงไปหน่อยนะฮะ เล่นไปเกมนี้คงไม่มีวันจะซื้อมัน นะครับ ก็เป้าหมายสูงสุดของ sniper ผมก็ตั้งไว้ที่อาริซากะนะครับ ปืนนี้ นี่เดี๋ยวจะปั้นปืนนี้ให้เก่งเลย จะตีบวกให้ยับเลยฮะ ส่วนปืนกล อันนี้ก็เป็น Type 99 ของญี่ปุ่นนะครับ ก็ ดูเหมือนจะแรงนะ แต่ถ้าเล่นไปหลังๆแล้วเนี่ย มันไปเจอคนที่ตีบวกตัวละครแบบว่า บวก3บวก4บวก5อะไรเงี้ยฮะ ยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เลือดมันเยอะนะครับ ผมก็เลยได้แต้มมานิดหน่อยก็ซื้อปืนนี้ใช้ครับค่อนข้างได้ใช้บ่อยเหมือนกันนะถ้าเล็งหัวก็ ยิงได้ damage อยู่นะ ก็บวก2ไปนะครับ นี่เหมือนกันครับผมเป้าหมายของผมนะ น่าจะมาถึงปืนนี้ ครับ ก็มีปืนต่อไปอีกก็คือลูกซองนะครับ ลูกซองนี้เป็นลูกซองแบบ ลูกซองเล็กๆอะฮะ มันเหมือนปืนคาวบอยดีนะ ก็ damage ก็ถ้าเล่นตอนเริ่มเกม ค่อนข้างยิงได้ดีนะครับแต่ถ้าเล่นหลังๆไปอย่างขึ้นเกินเลเวล10มาเนี่ยจะเจอพวกคนที่ ตีบวกตัวละครมาแล้วเลือดมันจะเยอะนะครับ ต้องบอกว่าอัตราการยิงของลูกซองเนี่ย มันค่อนข้างช้ากว่าปืนกลนะครับซึ่งไปเจอหน้าคนใช้ปืนกลหรือถ้าเรายิงเม็ดแรกไม่โดนเนี่ยโอกาสตายเราก็คือ มากมากแน่นอนครับ สามารถแต่งปืนได้นะครับ ปืนนี้ก็น่าจะใส่พันท้ายได้เหมือนกันนะ น่าจะใส่พันท้ายได้ นี่พวกนี้ เหมือนปืนคาวบอยเลยนะเท่ดีนะผมชอบมากเลย ปืนแนวคลาสสิกเนี่ย แต่พิเศษก็มีพวกเครื่องยิงลูกระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ ยิงบาซูก้ายิง RPG นะ อันนี้เป็นปืนยิงรถถังนั่นเหรอ คล้ายๆบาเลตปะแบบยิงทะลุรถได้อะไรอย่างเงี้ย นี่น่าจะเป็นปืนไฟหรือเปล่าครับ ใช่ปะ ต่อสู้รถถังหรือไม่ก็ sniper ธรรมดา <laughs> sniper ธรรมดานั่นแหละฮะ เห็นที่แรกเห็นไอ้ตรงนี้นึกว่าเป็นแบบ กระบอกใส่เชื้อเพลิงที่ ดูผิดไปขอโทษทีฮะ นี่ ก็คลาสสิกนะมันก็เท่ดีนะครับปืนคลาสสิก นะ 1,100 บาทนี่อะไรโอ้โห sniper เหมือนเชแท็กเลยนะ ผมว่าเป็น snipe แหละ <laughs> ไม่งั้นก็ปืนกลหนัก โค้1911คลาสสิกมาก ดูดีรายละเอียดปืนเขาทำมาค่อนข้างดูดีเลยนะครับ โอเค ปืนพกก็ประมาณนี้ครับ อุ้ยยังชอบอ่ะโอเค ก็วนเวิร์กันประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับตัดไปอยู่ในเกมแล้วกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ อยู่ในแมตช์นะครับไม่อยู่ในเกม ไม่อยู่ในเกมอยู่แล้วนี่หว่านะครับ อยู่ใน map ที่ชื่อว่าเบอร์ลินนะครับ น่าจะเป็นสถานที่ในประเทศเยอรมันหรือเปล่าเฮ้ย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  มีขอบแต่ไม่ใช้ โอ้ย ขอโทษทีฮะขอโทษทีฮะหนึ่งคนหนึ่งแม็กเหมือนกันครับผม ผมก็หนึ่งคนหนึ่งแม็ก ใช้ sniper แต่ไม่ซูมนะฮะหนึ่งคนหนึ่งแม็กเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีฝีมือในการเล่นอะไรมากมาย ไม่มีฝีมือเลยดีกว่า โอเค ก็พัฒนากันไปครับ โอ้ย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 ใครยิงอะไร อุ้ยโอ้โห มอเซอร์98บวก4ฮะเม็ดเดียวร่วงครับผม ไปไหนแล้ววะ อยู่ปะ ยังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรอฮะ1 เม็ด หัวหนึ่งสวยสิ อุ้ยโดนใครไม่รู้ ไม่ใช่ อุ้ย อ๋อ1 เม็ดโอ้ย เม็ดเดียวร่วง ไม่โดน ขาไม่ตาย <laughs> บางทีระบบ auto lock ก็ ทำพิษเราได้เหมือนกันนะฮะ ใช้ได้เลยอะ ใช้ทองซื้อนะครับมอเซอร์เอาอีกแล้วฮะ โอ้ยทำอะไรหมดไม่รู้ มอเซอร์ เวลาจะยิงมอเซอร์เนี่ยชอบมีตัวอื่นมากวน ไม่ได้ไฟสักทีนั่นไงฮะ ได้ไหมไม่ได้เหรอ หรือตายไปแล้ว อุ้ย เม็ด2 เม็ดโอเค ต้นหัวเหรอ อุ้ย โดน โดน จบเกม ก็เกมแรกก็พ่ายแพ้ไปกัน <laughs> จะโชว์หนึ่งตานะโอเคครับเดี๋ยวต่อกันตาต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกโหมดหนึ่งแล้วกัน โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโหมด ป้องกันฐานนะครับ ก็อุ้ย โอ้ยังพูดไม่จบเลย ยังพูดไม่จบเลย ยังอุ้ยไม่โดนอ่ะเอื้อ โหมดนี้ผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะ แล้วก็ map นี้คือ map นอร์มันดีนะครับนอร์มันดี โอ้ตาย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  โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้สเปคสูงนะฮะก็กลางๆเนาะ อัดคลิปวิดีโอมันก็จะกระตุกนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยจริงๆครับในอุปกรณ์ที่ไม่พร้อมนะครับ เพื่อนมาบังกระสุน ต้องลงไปปลูกบ้างนะฮะ ยิงเขาบ้างไหมเนี่ย3 เม็ดเกาะยังไม่หายเลยฮะ โอ้ยเพื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ เรา เพื่อนไม่ได้ตายเพราะเรายิงนะ โอ้ย1 เม็ด ไม่โดน2 เม็ดไม่ตาย3 เม็ดถึงจะล่วง อุ้ย ไม่ตาย ตัวนู้นก่อนเอ้ย ได้อยู่เหรอ อุ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงอ้าว เฮ้ย ก็ชนะไปนะฮะแบบงงๆเลยครับ โอเคครับวันนี้ก็มาเล่นเกม World War Hero กันให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ส่วนในอนาคตเนี่ยจะเล่นต่อไหมก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะกันนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับฝีมือในการเล่นของผมก็ไม่ได้มีมากมายนะครับอุปกรณ์ก็ ไม่ใช่ว่าจะแรงนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้แรงอะไรก็ อาจจะมีกระตุกบ้าง frame rate ตกบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ